สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Julie Italy นะคะ วันนี้จะชวนเพื่อนๆมาทำข้าวหมากกันค่ะ ซึ่งข้าวหมากเป็นภูมิปัญญาของคนไทยตั้งแต่สมัยโบราณจนถึงปัจจุบันเลยนะคะ ของดีและมีประโยชน์มากด้วยสรรพคุณเลยนะคะ และวิธีการทำที่แสนง่ายด้วยค่ะ
ก่อนจะไปรับชมรบกวนช่วยกดติดตามและกดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆบ้านจูกันค่ะ โปรไบโอติกชั้นดีที่ทำมาจากคนไทยตั้งแต่สมัยโบราณเลยนะคะ คือข้าวหมากนั่นเองค่ะ โปรไบโอติกนะคะเป็นจุลินทรีย์ขนาดเล็กอยู่ในกลุ่มจุลินทรีย์ชนิดที่ดีอาศัยอยู่ในร่างกายของมนุษย์ค่ะ มีส่วนช่วยในการดูแลระบบทางเดินอาหารให้เป็นปกติ ช่วยย่อยและสังเคราะห์วิตามินที่จำเป็นต่อร่างกาย รวมถึงคอยป้องกันร่างกายจากจุลินทรีย์ชนิดที่ก่อโรคนะคะ ปรับสมดุลระบบภูมิคุ้มกันเสริมสร้างสุขภาพให้แข็งแรงค่ะ นี่คือข้อดีของโปรไบโอติกนะคะ ที่ได้จากข้าวหมากค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ
รายละเอียดต่างๆเดี๋ยวจะเขียนแปะไว้ใต้คลิปด้วยนะคะ
ใครมีข้าวเหนียวเก่าใช้ข้าวเหนียวเก่านะคะ แช่ 4-5 ชั่วโมงค่ะ แล้วนำไปนึ่ง 20 นาทีจนสุกนะคะ เราแหวกพื้นที่ตรงกลางนิดนึงนะคะ ให้เขาได้สุกทั่วถึงกันค่ะ
ลูกแป้งข้าวหมากนะคะ ซื้อมาจากจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ ตรงข้างๆพระธาตุที่เขาขายของเยอะๆนั่นเลยค่ะ
วิธีทำและปริมาณในการใช้ของลูกแป้งนะคะ เขาก็จะมีการอธิบายบอกไว้ด้านหลังเรียบร้อยแล้วค่ะ ลูกแป้งที่ซื้อมาวันนี้นะคะ เขาแนะนำให้ใช้เป็น 3 ลูกต่อข้าวเหนียว 1 กิโลนะคะ วันนี้จะทำแค่ครึ่งกิโลนะคะ จะใช้ลูกครึ่งค่ะ ลองชั่งน้ำหนักดูได้ที่ 12 กรัมค่ะ แล้วนำลูกแป้งนะคะ มาตำให้ละเอียดค่ะ หรือหากใครไม่มีครกนะคะ ก็ใช้ใส่ถุงเอาค่ะ แล้วก็บดให้ละเอียด เดี๋ยววันนี้จะมาบอกเพื่อนๆด้วยนะคะ ว่าลูกแป้งทำมาจากอะไรค่ะ ลูกแป้งมีส่วนผสมของชะเอม พริกไทยดีปลีหรือทางใต้เรียกดีปลีเชือกนะคะ กระเทียม ขิงข่า และแป้งข้าวเจ้าค่ะ สูตรของสมุนไพรแต่ละท้องถิ่นอาจจะใส่ไม่เหมือนกันนะคะ เมื่อผ่านไป 10 นาทีนะคะ ตอนนี้เราก็มากลับด้านข้าวเหนียวให้เขาสุกทั่วกันค่ะ ตอนนี้ข้าวเหนียวของเราก็สุกเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็นำมาใส่กระจาดหรือใครจะใส่กระด้งหรืออะไรก็ได้นะคะ กระจายตัวเขาให้เขาเย็นตัวลงนะคะ พลิกกลับไปกลับมาให้เขาเย็นตัวลงนะคะ แล้วเราถึงนำข้าวเหนียวของเราไปล้างน้ำค่ะ การล้างข้าวเหนียวนะคะ ใช้น้ำสะอาดหรือน้ำที่เราใช้ดื่มนะคะ ในการล้างค่ะ ตอนล้างก็เบามือนะคะ เดี๋ยวข้าวเหนียวของเราหักนะคะ เราก็ล้างหลายๆรอบค่ะ จนตัวของยางข้าวเหนียวเขาหมดเลยนะคะ ในคลิปล้างไปประมาณ 3-4 รอบค่ะ เมื่อล้างข้าวเหนียวจนยางเขาหมดแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็นำมาสะเด็ดน้ำค่ะ แล้ววางผึ่งให้เขาแห้งลงไม่มีน้ำเลยนะคะ แล้วนำลูกแป้งที่เราบดละเอียดไว้แล้วนะคะ ค่อยๆเทใส่แล้วคลุกเคล้าอย่างเบามือนะคะ ค่อยๆเทใส่และคลุกเคล้าให้เข้ากันทั่วเลยนะคะ เมื่อคลุกเคล้าเข้ากันดีแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็นำมาใส่ภาชนะที่เราได้เตรียมไว้ค่ะ วันนี้จูก็ได้เตรียมเป็นถ้วยพลาสติกเล็กๆเอาไว้นะคะ ใส่ให้เต็มเลยนะคะ เพราะเดี๋ยวตอนเขาเป็นข้าวหมากแล้วเขาจะยุบตัวลงมาค่ะ ข้าวเหนียวครึ่งกิโลจุได้ประมาณอยู่ที่ 8 ถ้วยนะคะ กะกะเอาค่ะจาก 130 กว่ากรัมนะคะ จนถึง 150 กว่ากรัมค่ะ แล้วก็ปิดฝาให้เรียบร้อยค่ะ เมื่อปิดฝาเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็วางไว้ที่อุณหภูมิห้องค่ะ ผ่านไป 2 คืนแล้วค่ะ เดี๋ยวมาดูหน้าตาของข้าวหมากเรากันนะคะ ว่าจะเป็นยังไงกันบ้างเอ่ย สังเกตค่ะ เขาเริ่มจะมีน้ำข้าวหมากแล้วนะคะ เรียกน้ำต้อยค่ะ ตัวข้าวหมากเขาก็จะยุบลงนะคะ เมื่อ 2 วันที่แล้วเราใส่ไว้เต็มเลยใช่ไหมคะ ตอนนี้เขาก็ยุบลงมาเหลือแค่ครึ่งเดียวค่ะ เดี๋ยวมาชิมข้าวหมากของเรากันนะคะ ว่าผ่านไป 2 คืนแล้วเนี่ยรสชาติเขาจะเป็นยังไงกันบ้างค่ะ ตัวข้าวเหนียวเขายังเป็นเม็ดสวยงามมากๆเลยนะคะ รสชาติที่ได้ในวันนี้นะคะ จะไม่หวานมากนะคะ เพราะว่าจุหมักแค่ไว้ 2 คืนเนาะ หากใครต้องการความหวานมากกว่านี้นะคะ แนะนำให้เป็น 3 คืนค่ะ เขาจะมีความหวานฉ่ำมากกว่านี้นะคะ และมีรสเปรี้ยวนิดหน่อยด้วยนะคะ รวมถึงมีกลิ่นแอลกอฮอล์ด้วยค่ะ
เมื่อได้ความหวานที่เราต้องการแล้วนะคะ ข้าวหมากสามารถเก็บในตู้เย็นได้ 1 เดือนค่ะ ข้าวหมากคือโปรไบโอติกชั้นดีภูมิปัญญาของคนไทยนะคะ ที่ควรอนุรักษ์เอาไว้เลยค่ะ หากชอบคลิปนี้นะคะ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจกันไว้ด้วยค่ะ วันนี้ขอลากันไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ